สวัสดีครับแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงวันนี้ครับเรามาติดตามข่าวร้อนของทีมชาติไทยนะครับโอ้โหล่าสุดเนี่ยทางฟีฟ่าครับเตรียมแจกเงินให้กับทีมชาติไทยแหละครับ100ล้านบาทแหละครับเพื่อที่จะเอาไปปรับปรุง renovate ทำสนามใหม่แหละครับของสนามสุพัชราไสยนะครับโอ้โหต้องบอกว่าสุดๆไปเลยนะครับและยังมีทิศทางนะครับในวงการฟุตบอลไทยอีกมากมายที่จะยกระดับภายในปีนี้ซึ่งแน่นอนแหละครับว่านักเตะลูกครึ่งนะครับที่อยู่ระดับท็อปของลีกต่างประเทศทั้งหลายเนี่ยได้มีการติดต่อนะครับแล้วก็จะมาเล่นให้กับทีมชาติไทยนะครับในปีนี้ด้วยนั่นก็คือการแข่งขันเอเชียนคัพจูดเบล เอริกคาว เอราวันกานีเย่คือดูแล้วเนี่ยต้องบอกว่าทีมชาติไทยของเราติดปีกแน่นอนเพราะว่าหลายๆชาติเนี่ยมีการยกระดับหาทางลัดนะครับในการโอนสัญชาติทีมชาติไทยแน่นอนแหละใช้นักเตะไทยเป็นหลักนะครับแต่ว่ามีการเสริมนะครับทัพลูกครึ่งเนี่ยนักเตะที่มีฝีเท้าดีๆที่อยากจะมาเล่นให้กับทีมชาติไทยปีนี้เนี่ยมากันแบบเต็มที่แน่นอนจริงๆนะครับและที่สำคัญนะครับพูดก็พูดเถอะครับตอนนี้ประเทศของเราเนี่ยมีครบทุกอย่างซีแซนซันนะครับทั้งอาหารนะครับทั้งที่พักผ่อนโรงแรมสถานที่ช้อปปิ้งนี่ถือว่าเป็น destination หรือว่าจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวต่างประเทศนะครับทุกคนฮะและที่สำคัญตอนนี้เรื่องเนี่ยไปถึงรัฐบาลแล้วนะครับนั่นก็คือการที่จะสร้างสนามใหม่นะครับที่ต้องบอกว่าถ้าทำแล้วมันต้องทำให้ดีนะครับมันจะต้องเป็นแบบโอ้โห best อะไรอย่างนี้เลยนะครับอาจจะไปถึงเรือนแสนกันเลยทีเดียวสนามใหม่ของทีมชาติไทยในอนาคตนะครับจะเป็น home ground ที่ต้องบอกว่าในภูมิภาคอาเซียนเนี่ยเห็นแล้วต้องตะลึงกันแน่ๆแต่ก็ยังอยู่ในช่วงของการเจรจานะครับช่วงของการดำเนินการว่ามันจะออกมาในทิศทางไหนกันแน่นะครับโอ้โหพูดแบบนี้แล้วมันมีแต่ข่าวดีจริงๆนะครับถ้าเราลองดูนะครับสนามใหม่เนี่ยแล้วทำให้มันสวยนะครับหรือแม้ว่าอาจจะจำลองว่าราชมังเนี่ยมีการปรับปรุงขึ้นมาเนี่ยโอ้โหมันคงจะสวยไม่น้อยเลยนะครับแม้กระทั่งสนามสุพัชราไสยเองเนี่ยที่ฟีฟ่าจะระดมเงินลงทุนมาให้เนี่ยตรงนี้ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับเนี่ยฮะดูสิครับถ้าทำอันนี้จำลองนะหน้าตาแบบนี้สนามเป็นไงครับสวยครับสุดยอดนะฮะโอ้โหจะจัดกีฬาจะจัดวิ่งจะจัดอะไรอย่างเงี้ยมันได้หมดนะครับในสนามฟุตบอลสนามกีฬาแห่งชาติที่แบบมันเป็น home ground ของทีมชาติไทยนะครับแล้วเราจะได้มีสักทีมันสวยไงแบบนี้ใครก็อยากไปดูฟุตบอลนะมันเหมือนกับว่าเฮ้ยมันไป entertain อะนะมันเป็นกีฬาเหมือนไปดูหนังอะไรอย่างเงี้ยนะฮะโอ้โหมีทั้งร้านอาหารดีๆมีร้านขายน้ำดีๆนะครับ facility สิ่งอำนวยความสะดวกดีๆอย่างเงี้ยใครก็อยากไปนั่นเองนะครับดูสิครับมันเหมือนการไปเที่ยวอะและที่สำคัญนะครับสนามฟุตบอลเนี่ยบางที่เนี่ยมีสถานที่ช้อปปิ้งด้วยนะครับจริงๆเนี่ยถ้าสร้างใหม่อะทำได้เลยนะครับไม่ว่าจะรูปลักษณ์แบบไหนต้องการแบบไหนนะครับทำได้หมดถ้าทำใหม่นี่แบบนี้ก็ได้ Allianz Arena Thailand อะไรอย่างเงี้ย <laughs> เหมือนของเยอรมัน ผมว่าก็สุดยอดนะ สวยอันนี้ส่วนตัวแล้วชอบแนวนี้นะ ถ้าแบบเป็นเกร็ดเกร็ดมีความเป็นไทยแบบนี้นี่ก็สวยไปอีกแบบนะ อยู่ที่ว่าคนดีไซน์อาจจะดีไซน์แบบไหนนะครับ ทุกท่านชอบแบบไหนก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้ หรือว่ามีรูปแบบสนามที่แบบนี้ไหม แบบเพียวลม เหมือนลู่ลมอะไรอย่างเงี้ยมันทำได้หมดอะนะครับ อยู่ที่ว่าสุดแท้แล้วแต่คุณจะดีไซน์นะครับ ความจุผมว่าต้องแสน เอาทำทั้งทีเปิดปิดได้ด้วย เขาบอกว่าเปิดปิดได้ เพราะมันต้อง indoor กันฝนตกยังไงก็เตะได้นะครับ แล้วก็เปิดปิดนะฮะ สนามข้างนอกสวย โอ้โห ดูแล้วแบบมันอินไปแล้วอะอยากได้นะฮะ อยากได้นะฮะ home ground new home ground แล้วสนามซ้อมเนี่ยที่เคยมีโปรเจกต์ว่าจะทำเนี่ยก็ยังดำเนินต่อนะเขาก็บอกว่าเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งว่าจะสนามซ้อมเนี่ยจะทำได้แค่ไหน เพราะว่าสมัยพลตำรวจเอกดรสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงเนี่ยก็เคยมีการจะได้เงินมาถึง500 ล้านอะไรประมาณเนี้ยนะครับก็เดี๋ยวลองดูแล้วกันสุดท้ายเนี่ยมันจะสวยแค่ไหนจะมีจริงหรือเปล่านะครับอ่ะส่วนเรื่องอื่นๆเดี๋ยวลองฟังมาดามแป้งพูดแล้วกันนะครับว่ามีเรื่องทีเด็ดอะไรบ้างในปีนี้นะครับ
ครึ่ง
จากยุโรปลูกครึ่งหา
ครับ
เนเธอร์แลนด์
เนเธอร์แลนด์มาเยอะใช่ไหมก็เราเองก็ จะไปบอลโลกใน4 ปีข้างหน้าเนี่ยแป้งว่ามันต้องผสมผสานกับทางรัฐบาลก็คงจะช่วยด้วยแป้งคิดว่ามีลูกครึ่ง ไทย ที่เล่นอยู่ในลีกที่มีคุณภาพสูงไม่ว่าจะในยุโรปอย่างแป้งเพิ่งเจอเอริกคาวมาหาแป้งที่บ้านเนี่ยหรือจูดเบลเนี่ยแป้งว่าทุกคนสนใจนะคะถ้าหมายถึงว่าในการที่จะ
ครับ ครับ
เล่นเบียดการเป็นแบ็กซ้ายทีมชาติสวีเดนหรือว่าศูนย์หน้าทีมชาติอังกฤษเนี่ย
ให้ทีมชาติไทย ครับ
กับถ้าไม่ได้แล้วเนี่ย
อืม
ก็อีกอย่าลืมว่าอีกสัญชาติหนึ่งเขาคือคนไทย
ครับ
เช่นกัน
เขามีเขาเรียกว่า ไทม์ไลน์ในการตัดสินใจไหมครับอย่างเงี้ยคุยมาทั้งจูดเบลหรือว่าคาวมาเนี่ยมีการไทม์ไลน์ตัดสินใจไหมว่าเขาจะสู้กับในการที่จะติดทีมชาติอังกฤษหรือว่าสวีเดนแค่ปีหน้าปีนู้นหรือว่ายังไง
เขาสู้จริงๆจูดเบลเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเรา qualify บอลโลกรอบ3ซึ่งมันก็ผ่านไปแล้วนะตูนเขาจะมาเล่น
ครับ
<chuckles>
ส่วนเอริกคาวตอนนี้แป้งก็กำลังชวนเขามาเล่น เอเชียนคัพในเดือนมีนา
รอบคัดเลือกครับ
และมันเป็นฟีฟ่าเดย์
ครับ มีนาคมมีโอกาสได้เห็นไหมครับ
ก็
ผมอยากให้อันนี้เป็น
แป้งว่า
หัว
อ่า
50 50
50 50
อันนี้แหละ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 
ไม่มาถึงที่นี่
ได้แล้ว
อันนี้แหละหัวข่าวอันนี้แหละหัว
50
ได้แล้ว
ข่าว
เออ
หนึ่งหัว
50 50อย่าลืมว่า
50 50
เขาเล่นอยู่ลีกสูงสุดที่เดนมาร์กใช่ไหมคะขณะนี้เรา
ครับ
นิโคลัส
นิโคลัสมิเกลสันเนี่ย
ครับ
ตอนที่เอามาครั้งแรกเนี่ยทะเบียนบ้านอยู่เลขาแป้งคุณรัชนีกรคุณยุ้ยเนี่ยเราทำพยายามทุกทีวิถีทางกรมการปกครองก็ช่วยเหลือเรากระทรวงต่างประเทศก็ช่วยนะฮะก็ต้องบอกว่าแป้งถึงบอกว่าภาครัฐมีส่วนมาก
ครับ ครับ
อืม
เอริกคาวมาก็เราก็ต้องหาวิธีก็ imagine แบ็กซ้ายแบ็กขวาอย่างนี้สิคะ
อืม
เอา
เอาเรื่องที่จะต้องเคลียร์กับโค้ชญี่ปุ่น
อ่า
อัปเดต
อัปเดตหน่อยว่าที่ผ่านมามันอาจจะมีจุดช็อตที่มันแบบคนเห็นแล้วกระทบกระทั่งตรงนี้มีการเคลียร์ใจกันมากน้อยขนาดไหนครับ
ช็อตนั้นนะพี่พูดตรงๆเลยนะว่า พี่น่ะเสียใจ
อืม
อันนี้พูดออกสื่อเลยแล้วก็อิชิอิก็เข้ามาขอโทษพี่คือประเด็นที่หนึ่งพี่ไม่ได้เคยเข้าไปแทรกแซงอะไรเลยและพี่ไม่ทราบว่าวันนั้นเนี่ย
อืม
จะมีการ เดินแค่ในสนาม
ครับ
ครับ
นะจริงในความเป็นจริงเนี่ยเดินเพราะพี่ไม่ทราบพี่ไม่ได้สื่อแต่ว่าด้วยความเป็นพี่เนี่ยพี่ก็คิดว่าในการที่เราจะขอบคุณผู้เล่นคนที่12เนี่ย
อืม
ครับ
มันเป็นสิ่งสำคัญ แล้วจริงๆก็ใช้เวลา มันเป็นความสื่อสารที่ผิดกันแล้วก็ใช้เวลาแค่ ไม่เยอะเลยวันนั้นน่าจะ9 นาทีมั้งคะแต่มันอาจจะสื่อสารก็อาจจะเป็นว่าไม่ได้สื่อสารกันนะคะทีมงานที่อยู่ในห้อง
ครับ
โค้ชตอนนั้นอาจจะไม่ได้มาสื่อสารกับพี่
ครับ
ส่วนพี่ก็ไม่ได้มาพี่ ก็ได้เคลียร์กับอิชิก็ได้ มาขอโทษ นะมาขอโทษที่บ้านแล้วก็รู้สึกจะขอโทษตอนที่วันที่เดินทางไปแข่ง away game ด้วยนะคะ
อืมใช่ใช่ครับใช่
แต่แป้งก็ได้บอกอิชิไปอย่างเดียวว่าจริงๆแล้วสิ่งเหล่านี้มันไม่ต้องมีดราม่าเลยเพราะในความเป็นจริงแล้วอันนี้แป้งพูดด้วยหลักการว่าแป้งเนี่ยเคารพการทำงานของโค้ชและแป้งก็ชอบโค้ชอิชิ
อืม
ว่าเขาก็มีระเบียบวินัยดี
ครับ
ครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่แป้งบอกอิชิก็คือว่าเรากำลังอยู่ในไลฟ์สดของไทยรัฐ
อืม ครับ
อืม
อ่
เพราะฉะนั้นการที่
อุ๊ย
า
เรา
อ้าว
เป็นคนระดับนายกสมาคม
อ้าว
ครับ
อ่า
เราเป็นคนระดับโค้ชทีมชาติไม่ว่าเราจะเป็นใครก็ตามเราต้องมีสติสัมปชัญญะอยู่กับตัว
อืม
เราต้องรักษาภาพลักษณ์ของสมาคมร่วมกันเพราะเราคือวันทีมอันนี้คือคำตอบที่จะดราม่าอีกหรือไม่
ครับ
อืม
ยังมีนโยบายที่แป้งคิดว่าการที่ส่งเด็กไปเล่นต่างชาติเนี่ยแป้งก็
ครับครับ
อืม
คิดว่าสิ่งนี้ก็ดีนะคะ
ครับ
ถ้าไปแบบจริงจังและได้ผลดี
เอออันนี้น่าสนใจ
เมื่อวานบีจีไป8คน
เห็นที่ BG ไปแปดคนแป้งว่าอัน
ครับ
สมาคมจะ support ตรงนี้ยังไงไหมครับ
นี้ก็เป็นสิ่งเรื่องดี
เออมีแผนไหมครับ
มีแนวทางไหมฮะ
แป้งก็เรื่องนี้ก็เรามีการพูดกันนะคะว่าน่าเรามีแนวทางที่อันนี้ที่จะส่งไป เล่นที่อื่นนะคะแล้วก็มองว่าจริงๆแล้วหลายสโมสรที่มีพันธมิตรเนี่ยเป็นต่างชาติเนี่ยแป้งก็มองว่าการแลกเปลี่ยนกันเนี่ยเป็นสิ่งที่ดี แต่ก็แน่นอนถ้าไปเล่นแล้วได้ไปเล่นในลีกที่ดีจริงๆและแป้งก็ยังพูดกับนักเตะ หลายคนนะคะอย่างมีโอกาสพูดกับ เอริกคาว ล่าสุดหรือกับจูดเบลเนี่ยว่า สองคนนี้เขาพูดเลยว่าเขา อยากเล่นทีมชาติไทยถ้าเขาไม่ติดทีมชาติอังกฤษหรือสวีเดนแต่เขาอยากเล่นอยู่ในลีกต่างประเทศ
ครับ
ที่เขาเล่นอยู่
อืม
อืม
อันนี้มันก็เป็นการตอกย้ำว่าเขาก็ดีมายตัวเองว่าเขาอยากจะรักษาฟอร์มของเขาอยู่ในลีกข้างบน
ครับ
ครับ
นะคะดังนั้นมันก็มีหลายมุม
ครับ
โบพูดเมื่อกี้
แป้งไม่สามารถจะแบกความหวังว่าสมาคมโดยนวลพันธ์จะไปบอลโลกเป็นไปไม่ได้ถ้าไม่มีรัฐบาล
ครับ
support จริงๆพี่
ครับ
ครับซึ่งรัฐบาลเนี่ยจะต้อง
เป้
support ในทุกแง่มุมไม่ว่าจะเป็นสนามที่ท่านนายกพูด
หรือยูทลีกหรือหลายๆอย่างใช่อะไรต่างๆเหล่านี้ค่ะ
การแข่งขันฟุตบอลเยาวชนอันนี้ก็เราจะคุยเรื่องฟุตบอลเยาวชนครับอ่าฮะ
ฟุตบอลเยาวชน
แป้งมองอย่างนั้นรวมทั้ง
ครับ
งบประมาณที่แป้งยังไม่ทราบแต่แป้งคิดว่า รัฐบาลเนี้ยโชคดีที่แป้งได้พามาดูแล้วก็มีความเปิดกว้างขึ้น นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแป้งมองว่าสิ่งเหล่านี้ถ้ามีเงินจากรัฐบาลมา ช่วยดูแลด้วยผสมกับอ๋อแป้งมีอีกเรื่องหนึ่งที่แป้งลืมอัปเดตไป คงจะเคยได้ยินเรื่องฟีฟ่าเงินจากฟีฟ่าไม่ว่าจะเป็น 1.0 2.0 3.0 ขณะนี้ประเทศไทยกำลังอยู่ในระยะช่วงฟีฟ่า
ครับ
3.0 และ 4.0 ซึ่งแต่เดิมเนี่ยในสมัยพี่ออสท่านนายกสมยศเนี่ยท่านเคยจะไปทำศูนย์ฝึกที่แพรกษา
ครับ
อ่า
ครับ
นะคะซึ่งพอแป้งไปคุยกับทางฟีฟ่าเนี่ยล่าสุดเนี่ยฟีฟ่าเองก็บอกว่าเงินอันเนี้ยยังไม่ต้องตกผลึก สามารถเอาเงินเนี่ยฟีฟ่า 3.0 เนี่ยประมาณ100 ล้านเนี่ยมาลง stadium ได้ แล้วเขามองที่ไหนนะมาที่เขามองสุพัชลาไสย
โอ้
อ๋อ
อืม
อ่ะผมพลาดให้เลย
อุ้ย
ฟีฟ่ามอบเงิน100ล้าน renovate ศุภชลาศัย
ไม่แต่ว่าอันนี้เนี่ยมันมีเงื่อนไข
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตูต้องพูดเรากำลังจะไปเจอกับจุฬากำลังจะพาทางสมาคมจะไปพบกับจุฬา
ครับ
ครับ
เพราะว่าสนามศุภเนี่ยเจ้าของคือจุฬา
คุณจุฬา
ครับ
อีก 13 ปีเนี่ยจะเป็นอะไรนะ
ใช่ครับ
มรดก
มรดกโลก
เพิ่งคุยกับท่านอธิบดีกรมศิลป์ท่านก็ push เต็มที่ท่านอธิการจุฬาท่านอธิการวิเลิศท่านก็เข้าใจคือฟีฟ่ามีเงื่อนไขว่าจะลงทุนในอะไรเนี่ยเขาบอกว่าฟีฟ่า
เออ World Heritage
3.0 บวก 4.0 ก็ได้แต่ต้องมีระยะเวลา 20 ปี
อืม
อ่าสัญญา20
ต้องมีสัญญา 20 ปี อ่ะเพราะฉะนั้นหมายถึงว่าอันนี้คุณแป้งจะเข้าไปคุยกับจุฬาเรื่องของการ renovate
คุยไปแล้วรอบหนึ่ง
อ
มีทิศทางที่ดีไหมคืรับ
ม
สัญญาณดีไหมฮะ
ทิศทางที่ดีสัญญาณ
เพราะว่า
ข่าว
ที่ดี
เรื่อง
ใหญ่ข่าวใหญ่
เดี๋ยวนะ
สัญญาณที่ดี
ข่าวใหญ่
แปลว่าตอนนี้มันกำลังสอดคล้อง
คือตัวศุภชลาศัยเนี่ยได้ size เนี่ยได้ฟีฟ่าอยู่แล้วไซส์ของสนามใช่ไหมมันก็ต้องไปปรับเรื่องห้องเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเรื่องไฟเนี่ยปรับไม่ยากคือมันจะเป็น
ใช่ใช่ครับใช่
heritage ด้วย
อ่า
โอเค
ใส่หลังคาคลุมเข้าไปได้ไหมฮะ
18,000 ที่นั่งเมื่อสมัยก่อนได้ 20,000 กว่าที่นั่งตอนนี้ได้ 18,000 ที่นั่งถ้าทำใหม่เนี่ยยังไงมันก็ มันใจกลางเมืองอ่ะตู
มันก็ต้องมา
คือไม่ทุบแต่ renovate
แปลว่าตอนนี้มันสอดคล้องไหมครับคุณแป้งหมายถึงว่าคุยเรื่องจุฬาเรื่องสามสุขไปจนถึงการเจอท่านนายก
ทุบไม่ได้ไม่ถูกนี่เลย สอดคล้อง
เรื่องของการมีฟุตบอลเซ็นต์คือมันกำลังจะเอามารวมกันเป็นเรื่องเดียวกันไหมฮะ
คือแป้งมองว่าสนามศุภเนี่ยนะคะฟีฟ่าให้ความสนใจ
อืม
ฟีฟ่า 3.0 เนี่ยบอกว่าอยู่หน้าเอา 3.0 เนี่ยไปใช้กับสนามศุภและ
renovate
อืมอืม
อืม
คุยกับสนามศุภชลาศัยเพราะเขามองว่าเป็นสนามที่ศักดิ์สิทธิ์
อ่า
แล้วก็อยู่ในใจกลางกรุงเทพมหานคร
อ่า
ครับครับ
เพราะฉะนั้นนี้เป็นเรื่องของฟีฟ่า ถ้ารัฐบาลจะมาลงด้วยหมายความแป้งก็ยังไม่รู้ว่าในการ renovate ต้องใช้เงินเท่าไหร่
อ่
อ่
ใช่ไหมคะ
า
า
แต่ถ้าที่ท่านนายกพูดเนี่ยแป้งมองว่าท่านมองสเกลใหญ่
คือก็ไม่ต้องไปสร้างที่ใหม่เลย ครับ
อ๋อ
ท่านมองเหมือนกับในสิงคโปร์
เป็น sport
อ่าเป็น
มาเลเซีย
complex
sport hub ไปเลย
ใช่เป็น sport complex